นิน นินจาโอ๊ย นินจาไปทำอะไรอะลูก ดูนะคะทุกคนปีนขึ้นไป นิน ลงมาแล้ว โอ้ยจะตกแล้วนะนา ขี้ดื้อแท้ ลงมา ลงมาเร็ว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  นินจา เร็ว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 
งั้นละใบที่บ่ได้ ขุดออกไปพุ่นอีกเด้
ฮะ
งั้นไทยน่ะ
ถังน้ำเหรอก็ฝังท่อไง
ตอนซอใส่หม้อ
เออฝังท่อเอาซื้อท่อท่อต่อตรงมาไหม ไม่ก็ขุดเป็นร่องไหมร่องล้นไหม
งั้นเฮาไทยน่ะ
ลงมา
มันเป็นผ้าใบมันต้องสิไปใช้
เร็วเร็วนินจา
น้ำใส่กระป๋อง
ก็ลงแบบนี้แหละ
มันต้องเฮ็ดลงเลิกๆเนาะ ลงหม้อเลย
ทำแบบหัวดูดได้ไหม
นี่แตนสว่าเลย
ลงมาได้เหรอ ขึ้นหนูขึ้นไปทำอะไร หนูขึ้นไปทำอะไรลูก ฮะ ขึ้นไปทำไม โอ้เล่นเป็นผู้ชายเลยนะนินจาเนี่ย ฝากกดติดตามนินจาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ